เข้าเรื่องเลยเกิดอะไรขึ้นหายไปสามวัน วันนั้นคือเหตุการณ์เป็นยังไงในวันแรกเลย
วันแรก ทำงานปกติครับ เพราะว่าทำบริษัท Organize แสงสีเสียงก็ได้ได้ดูแลหลาย ๆ บริษัท แล้วก็ เหนื่อยครับ จริง ๆ แล้วก็คือเหนื่อยเฉยๆ เหนื่อยแล้วก็รู้สึกว่ามันล้ามาเพราะว่างานมันประมาณสาม สองถึงสาม เดือนติดหลังจากโควิดรอบแรกใช่ไหมครับ ก็ทำงานมาไม่หยุด แล้วก็เท่าที่รู้ตัวเองเนี่ย ไม่เคยนอนพอติดต่อกันเลยประมาณสี่เดือนครึ่ง
อืม
อุ้ย
คือนอนวันละประมาณชั่วโมงนิดๆหรือไม่
อืม
อุ้ย
ก็คือสิบห้านาทีแล้วตั้งปลุก แล้วก็
นอน
ทำงานต่อ
นอนสิบห้านอนสิบห้านาทีเอ่อ
เรียกว่าหลับหลับตาดีกว่า
งี งีเออถูกงีบยังไม่พอเลยงีบยัง
ครับ
สิบห้านาที
งีบสิบห้านาทีเขาไม่เรียกงีบนะฮะ
นี่หมายถึงว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยพี่สิทธิ์นอน
ครับ
สิบห้า นาที ในยี่สิบสี่ชั่วโมงเหรอคะ
คร่าวๆครับคือคือในยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่เกินชั่วโมงครึ่งในแต่ละวัน
อืม
เป็นเวลา
สี่เดือนกับสี่เดือนสี่เดือนกว่าๆในช่วงนี้ตีละสี่เดือนครับ
โอ้ไม่
จากจากหลังโควิดรอบแรกมาอะไรอย่างเงี้ย
สิทธิ์ครับเครื่องจักรยังต้องหยุดนะฮะ
อืม
อันนี้มนุษย์นะ
คือหลายๆคนจะชอบชอบบอกว่าผมผมไม่ไม่ค่อยใช่คนคือหุ่นยนต์ชัดๆอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้ย
อืม
ผม
น
า
ก็ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันใช่ครับ
อนน้อย หรือเป็นเพราะเรากดดันตัวเองด้วยหรือเปล่าคะพี่สิทธิ์
ด้วยครับด้วยครับคือ
แล้วกดดันเรื่องอะไร
ถ้าเรื่องแรกก็คงก็คงมามาช่วงที่หนักๆเนี่ยครับหนักๆมาก็คือหลังหลังโควิดรอบแรกนั่นแหละใช่ไหมครับซึ่งงานมันหายไปหมดเลยแล้วเราเราทำอีเวนต์คือเพื่อนๆที่เป็นบันเทิงทุกคนรู้อยู่ว่าเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมครับแล้วก็ความกดดันอีกอย่างนึงก็คือเป็นคนรีบครับเป็นคนรีบ เคยไปรายการหนึ่งแล้วก็เปรยและบอกว่าอีก สามถึงห้า ปีเนี่ยอยากจะหยุดงานแล้วต้องการหนึ่งก็คือสร้างครอบครัวสองดูแลคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ นำเงินเท่าที่ได้มาหมุนทำให้เกิดเป็นอาชีพซึ่งเราไม่ต้องเหนื่อยรีบครับรีบหาธุรกิจ หลายๆอย่างทำ
อืม
จนจนได้มาทำธุรกิจแสงสีเสียงแล้วก็ เกี่ยวกับรถเกี่ยวกับความชอบประมาณเกือบยี่สิบหกธุรกิจ
มีธุรกิจอยู่ยี่สิบหกชนิดเหรอ
ประมาณแต่ว่าดีบ้างไม่ดีบ้างแต่ว่าผมเป็นคนชอบขวนขวายกับชอบอะไรเงี้ยครับแล้วแล้วคิดว่าโอเคหนึ่งหนึ่งธุรกิจเนี่ยมันมันสามารถ
อืม
ทำได้เนาะ แต่ก็ลืมนึกไปว่า มีคนเดียว
อืม
ถูก
ใช่ครับแต่คงไม่ได้เป็นธุรกิจใช่ครับไม่ได้เป็นธุรกิจที่ทำทุกวันพร้อมกันยี่สิบหกไม่ใช่
มีอยู่สองมือ
อันนี้คือรีบหาเงินแหละเพื่ออนาคต
ใช่ครับเพื่อเพื่อจะได้หยุดใช่ครับหยุดหยุดแล้วก็ให้เงินมันหมุนนะครับ
ใช่ไหมคะพี่สิทธิ์ อืม
แล้ววันนั้นเกิดอะไรขึ้นถึงคิดว่าเราจะหายไป เราจะหายตัวไป
จริงๆวันนั้นวันแรกเนี่ยไม่ ไม่ได้ตั้งใจก็คือแค่แค่อยากจะไปพักเฉยๆแล้วก็วันรุ่งขึ้นวันรุ่งขึ้นก็มีงานครับคือสามสิบเอ็ดวันคือไม่มีวันหยุดเลย แต่ก็มีเครื่องเสียงบ้างมีร้องเพลงบ้างมีคอนเสิร์ตบ้างมีติดตั้งระบบอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งอาจจะไม่ใช่งาน organize เต็มตัวอะไรอย่างเงี้ยครับมันมันต้องการหยุดจริงๆ
อืม ในระหว่างที่เราทำทุกอย่างเนี่ย เรารู้ตัวไหมว่าเรามีอาการอะไรอยู่กับเราอยู่หรือไม่มีเลย แล้วก็คิดว่าเออเราก็ทำงานปกติ
เอ่อทุกอย่างปกติครับมารู้จังจังๆก็คือปีนี้แหละครับปีนี้แหละที่ตั้งแต่โควิดนี่แหละครับผมก็ศึกษานะครับศึกษาทุกอย่างที่ YouTube มีศึกษาทุกอย่างที่โลกโซเชียลกับคนคนหนึ่งปรึกษา Google ได้ก็เลยกลายเป็นว่าดูทุกอันที่เพื่อนๆที่ไปรักษาแล้วตรวจสอบตัวเองว่าเป็นเพราะอะไรเกิดจากอะไรจะรักษายังไง
อืม
ดูทุกอย่างครับความรู้ทุกอย่างรู้ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันตรง
คือหมายถึงพอศึกษาแล้ว
ครับ
อ่านข้อมูลแล้วมันตรงกับเรา
ตรงอ่าแต่ยังไม่เชื่อทุกอย่างมันตรงเขาบอกว่าประมาณเก้าข้อใช่ไหมครับ
อืม อืม
ในนั้นเขียนว่า หนึ่งถึงสอง ข้อก็สมควรจะไปเช็คแล้ว
อืม
ของผมเป็นทั้งเก้าข้อเลยครับ
ตรงทั้งเก้าข้อของอาการของโรคซึมเศร้า
ถูกต้องครับ ใช่ครับเหงาเล่นโทรศัพท์คนเดียวไม่คุยกับคุณพ่อคุณแม่ทั้งๆที่คุณพ่อคุณแม่นั่งอยู่แค่นี้ครับ
อืม
รักท่านรักท่านมากแต่ไม่คุยเลยครับ
อืม
ตรงนี้บ่งบอกถึงอาการอย่างหนึ่งของโรคซึมเศร้าก็คือเป็นคนที่รักสันโดษและเก็บตัวเองอยู่คนเดียว
ครับ ใช่ครับ
เอ่อแม้ว่าจะอยู่ใกล้กับคนที่รักมากก็ตามอันนี้เป็นอาการเชิงสังเกตนะฮะลองดูเอาละครับวันนั้นก็คิดว่าจะจะไปแล้วก็ขับรถไปเลย
ใช่ใช่ ครับ ขับรถไปเลยครับก็เลยมานั่งนึกว่าก่อนหน้านี้ผมเคยไปทำ organize ที่แถวหัวหินแล้วมีเพื่อนคนหนึ่งว่าบอกว่าเพิ่งเปิดรีสอร์ทเรารู้สึกยินดีกับเขารู้สึกว่าเอ้ยเรายังไม่ได้ไปเลยแล้วก็ทีมงานผมอ่ะก็ได้ไป paint สีตามกำแพงอะไรต่ออะไรเอ้ยเราอยากไปดูงานน้องเรา
อืม
เออว่าว่าน้องเราทำเป็นไงบ้างจนรู้สึกว่าช่วงขับรถไปชั่วโมงแรกนั่นแหละครับปิดดีกว่า
อืม
อืม
ดูแมปดูอะไรทุกอย่างเรียบร้อยดูดูซอยนี้ซอยนี้โอเคปิดเลย
ปิดโทรศัพท์
อยู่ดีๆก็ปิดใช่ครับเพราะว่าถ้าเปิดอยู่อะครับงานที่ยังค้างๆอะกลิ้งเดี๋ยวกลิ้งเดี๋ยวกลิ้งพิสิทธิ์นี่นี่นี่คืออืมผมเป็นคนแม้กระทั่งข้าวกับน้ำจะไม่ปล่อยให้ลูกน้องหิวแม้แต่นิดเดียวจะไม่ยอมให้ลูกน้องเหนื่อยจะเอารถบรรทุกไปติดลิฟต์ลูกน้องผมต้องห้ามเหนื่อย
มันเข้ามาแน่
อืม
ดูแลทุกอย่างจนมันทำให้เราแบบเดี๋ยวก็กลิ้งเดี๋ยวก็กลิ้งพี่ตรงนี้พี่ทำงี้เอาไงขึ้นไงปุ๊บไม่โต
เครียด อืม
ปิดเลย
ไม่โตสักทีเลยปิดมาเลย
อืม
ง่าย
แต่ทุกอย่างเนี่ยผมเขียนไว้ให้ผู้จัดการเขียนไว้ให้เพื่อนละไปถึงก็ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทานข้าวทานอาหารปกติเลยครับแล้วก็บอกเพื่อนเป็นคำพูดจากผมเองว่าอยากพักอย่าให้ใครมากวน
อืม
แล้วหลังจากที่พักแล้วมันยังไงต่อคะ ถึงได้คนต้องออกมาตามหากัน
มีสอง สองถึงสามความคิดก็คือ เอาวะ ไม่กลับดู ลองไม่กลับดู ดูซิจะทำงานได้ไหม
อืม
สอง ปิดเครื่องแล้วติดใจ ปิดโทรศัพท์
อืม
ปิดทุกอย่างที่ต้องรับรู้ข่าวสาร แม้กระทั่งโทรทัศน์ผมก็ไม่ดู
เราสงบนิ่งเลย
กลับสู่ กลับสู่สามัญ กลับสู่เริ่มต้น
สามัญที่ไม่มีอะไรมาวุ่นวายกับชีวิตและความคิดของเรา
ใช่ครับ มันสุดครับ มันสุดคือมันสบายใจมากๆดีกับไม่ดี
อ๋ออ๋อ อืม
ครึ่งๆเลยครับ
อืม
ไม่ดียังไงคะ
ดีดีคือสงบ ไม่ดีคือเหงาสุดๆ
ตรงนี้อะฮะพอผ่านไปวันที่หนึ่งเนี่ยอาจจะยังเฉยๆอยู่เพื่อนๆอาจจะนั่นนะฮะแต่พอวันที่สองเข้าสู่
กับ ครับ
สี่สิบแปด ชั่วโมงก็คือ เอ่อเสมือนหนึ่งว่าตัวเองเนี่ยปกติดี
ครับ
ไม่มีอะไรรู้สึกสงบรู้สึกนิ่ง
ใช่ครับใช่
แต่ปรากฏว่าบอกว่าอุปกรณ์ที่ตัวเองพกไปเนี่ย กำลังจะนำพาไปสู่การฆ่าตัวตายซึ่งเกือบจะเกิดขึ้นแล้ว
ครับ
ใช่หรือไม่
ถ้าตอบว่าใช่ก็คือใช่